วันนี้เราจะไปล่า Kaban ที่เป็นบอสอยู่ด่าน Streets of Tarkov ครับ ซึ่งบอสตัวนี้มีปืนที่ถืออยู่ 3 กระบอก ก็คือ PKM PKP แล้วก็ RPK เราก็ต้องไปลุ้นให้เป็น PKP ที่เราต้องการ เพื่อที่จะทำ quest Gunsmith 25 นะครับ เพราะว่า quest นี้เขาให้ของรางวัลดีมากนะครับ เป็นเหรียญบิตคอยน์5เหรียญแล้วก็กล่องเก็บปืนอีก 1 กล่องก็เอาไปขายได้รวยๆกันไปเลย จริงๆก็จะมีอีก quest หนึ่งก็คือ quest The Huntman Path Big Game ที่จะให้เราไปยิง Kaban แล้วก็การ์ดของ Kaban 5 ตัว แต่ว่าพวกผมทำเสร็จไปแล้ว ก็เลยไปล่า PKP เฉยๆโดยที่ Kaban มันมีการ์ด 6 ตัว แล้วก็มี Scav snipe ด้านบนประมาณ 2-3 ตัวแล้วแต่ตาครับ แล้วก็ที่ที่ Kaban อยู่นี่คือเข้าไปยากมาก เพราะว่ามันมี claymore อ้อมแบบอ้อมเต็มเลย ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง มันจะมีทางเข้าหลักๆ 2 ทางแค่นั้นแหละ
ไม่น่ามี
แล้วใน raid นี้ผมก็ไม่เจอ Kaban ก็เลยวิ่งฟาร์มไปเรื่อยเพราะว่ามันมีจุด drop ยาเยอะ ของดีใช้ได้อะครับ อยู่ข้างในเนี้ย
มีเหรอ
ตรงที่ผมมุดเข้ามานี้ก็มีพวกยาพวกอะไร drop ใช้ได้เหมือนกัน มีมอร์ฟีน มีเมโดดินผมก็เคยเจอ ตึกทางเข้าอีกทางหนึ่งก็ drop ดีใช้ได้ มีทั้งพวกยาแล้วก็พวกเข็ม ตรงหน้าประตูนี้มันจะ drop พวกหัวกะโหลก พวกไก่ทอง พวกอะไรที่เป็นของ high loot นะครับ แล้วห้องนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยาทั้งหมด แล้วก็พวกเข็ม กระปุก pain AFAK IFAK มีหมดเลย ผ่าตัดก็มี คนเลยนิยมเดินเข้ามาในนี้ประจำ พวก Scav แต้ม6อ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเดินมาฟาร์มกันในนี้
ที่ชั้นสองแล้วใช่ไหม
ส่วนห้องอื่นก็มีของบ้างนิดหน่อย ถ้าเป็นห้องชั้นบนจะมีพวกลิ้นชักพวกอะไรให้เปิด ไอ้ตรงกล่องพยาบาลเนี่ยก็มี drop ยา drop เข็มเหมือนกันนะ พอฟาร์มจนพอใจแล้วก็เลยว่าจะไปออกกัน เพราะว่าจะได้มาล่า Kaban ต่อใน raid หน้า แล้วลืมบอกไปว่าช่วงที่ผมมาล่า Kaban นี่คือเป็นช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนพอดี อีเวนต์นี้มันเปิดทางออกให้ออกได้ทุกทาง ไม่ว่าเราจะเกิดที่ไหนก็ช่าง เราจะเกิดใกล้ทางออกนั้นแค่ไหนก็ช่าง มันออกได้หมดเลย มันก็จะง่ายๆหน่อย
ไม่มี
ฉันเกิดที่ใด
อ๋อจะเกิดแล้วเหรอรีบจังเมาส์กูหมุน not responding
พอมาลง map Street ทีไรก็จะเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลย ค้างตอนโหลด ตอนตัวจะเกิดตลอดเลย
กูอยู่ไซ ได้เลย
ขึ้นไปตรงนั้นได้กูอยากรู้เหมือนกันไปตรงไหนวะ
ตึกไง
กูไม่รู้มันคือตึกไหนเลย ถ้าตรงนี้ก็ง่ายเลย
ไปแล้ว
เข้ามา โอ้
โอ้โห
เดี๋ยว
ข้างบนข้างบน
ตรงนี้เราต้องปาระเบิดลูกนี้ทุกรอบนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ปาแล้วมันมีการนั่งอยู่บนป้อมเราจะวิ่งเข้าไปไม่ได้เราจะโดนมันยิงตายแบบแป๊บเดียวตายเลย เราต้องปาเพื่อให้มันเดินออกจากป้อม
ตก กูไม่ปลากูไม่ปลานะ
ว่าอะไรนะหนุ่ม หลังจากที่ยิงกาดตัวนั่งป้อมตัวแรกแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปข้างในแล้วก็หาที่กำบังให้ตัวเองนะครับแต่เราก็ต้องระวังกาดตัวอื่นวิ่งขึ้นป้อมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าหลังจากที่ alert แล้วกาดทุกตัวมันจะวิ่งวนไปเรื่อยเลย
ตายตัวป้อมตายตัวป้อมตาย
Хуйло, вот хуйло! Конец тебе!
ไม่อยากตัดปืน ตาย
สองอีกตัวนึงตัวไกลอ่ะ กูฮิว วิ่งมาแล้วหนุ่ม
มาแล้วมาแล้ว ตาย
Kaban ปะ หลังจากที่เราดันเข้ามาได้ถึงข้างในแล้วเราก็จะค่อยๆไปแง้มหา Kaban ข้างในนะครับ
ซ้ายมือตัว
ไป ซึ่งจุดเกิดของ Kaban มันจะมี2ที่นะครับตรงอู่รถตรงที่ผมอยู่ตรงนี้กับตรงโชว์รูมด้านหน้านะครับมันจะเป็นอีกที่หนึ่งที่ Kaban ยืนอยู่ถ้าเรามาเช็คตรงนี้แล้วเราไม่เจอเราก็ต้องวิ่งไปดูข้างหน้าก็ค่อยๆแง้มเอานะครับ Kaban เพราะว่ามันยิงเราโคตรแรงเลย
ยังอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แจมเนี่ย
การ์ด มีอีกตัว
เออ มันแจมมันยิงไม่ได้
หมดยิงไป2ตัวแล้ว เฮ้ยมีอีก
ข้างนอกมา อ๋อเหี้ย ไฟเขียวขวามือ
และนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังนะครับในตอนที่เรากำลังไล่ยิงกาดและไล่ยิง Kaban อยู่นี่คือระวังคนเดินเข้ามาเหมือนกัน เรายิงนี่คือ Kaban มันก็ยิงกาดมันก็ยิงมันส่วนใหญ่จะไม่มีเก็บเสียงกันคนมันก็จะเดินมาต่อมันจะรอให้เรายิงเสร็จแล้วมันก็มายิงเราอย่างนี้แหละ อันตราย
ไอ้ Kaban ตายปะ
ยิงตายตั้งแต่แรกเลยไอ้เหี้ยกูไม่ได้โหลดแบบแม็กกูหมุนไม่รู้กี่รอบอะ PKP ด้วย
อ๋อ
รอบนี้ drop PKP ครับ เป็นปืนที่เราต้องเอาไปแต่งเพิ่มเพื่อส่ง quest Gunsmith 25 แต่คนที่ต้องการ PKP ตายแล้ว OIP
ยิงเข้าหัวกู อีกนิดหน่อย ไม่หน่อย เยอะเลย
ตอนแรกก็ว่าจะเดินรู้ศพชิวๆแต่ว่าเดินไปเดินมา scav ก็เดินมาให้เรายิงเล่นเรื่อยๆเลย งงเหมือนกัน อยู่ดีก็ spawn เยอะทั้งนั้นแอดวาว
ใช่ใช่เรากู
Кепка ёбаная!
ยิงยากตายแม่มึงเถอะ
ปืนกูแจมปืนกูแจมกูต้องรีบหนีรีบนั่งรีบวิ่ง
อ้าแจม โดนแท้
โอ้โห เหี้ยอะไรวะ
ที่โยนปืนมันก่อนดีกว่า
Вон он, вон он, сука!
มันทำไมเอาแม็กมาน้อยอย่างวะ
โอ้
ฮะ
มันไม่ต้องอิเลตใช่ไหมส่ง
อ๋อให้กูไปให้มึง
เออ
แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าปืนมันไม่ต้องการแบบอินเลต ผมก็เลยต้องหยิบออกไปให้แล้วเอาไปส่งให้ที่แมปอื่นแทน เร็วๆดิ
เสียงก็แก้งก็แก้ง
แต่ก่อนออกก็ว่าจะเดินฟาร์มของจากกาดสักหน่อยเพราะกาดมัน drop เกราะดีแต่ว่าก็มี scav เดินมาเรื่อยๆเลย เนี่ย
เยอะจัง โอ้อ๋อกะตกใจ มันกดสแกนงูแทงบอกฝาก ถูกฝัก
Hello. Hi.
เฮ้ย คนเหรอ
เสียงแมงหลายเถอะ โอ้
หน้ามือโอ้
ตอนแรกกะว่าจะฟาร์มต่อสักหน่อยแต่ว่า เก็บเกาะ6มาแล้วก็ PKP มันก็ หนักแล้วอะ28 กิโลอะ ก็เลยแทงเข็มมูลแล้วก็ออกเลย ไม่รู้มันเรียกว่ามิวหรือมูลผมอ่านมูลมาตลอดเลย
ฮาลูสปิน วันพี่
ไอแอมนาค
อืม
โอ้20,000 EXP มันประกาศ1กาด2กาด3กาด4กาดกาด4ตัว
อืม
นะครับ เงียบแหม
อืมไม่แย่ 150,000
นะกูได้กอหกกับหมวกมาก็โอเค แล้วผมก็ต้องเอาปืน PKP ไปส่ง โดย map ที่เลือกก็คือ map Shoreline เพราะว่าเป็น map ใหญ่มันเจอคนยาก แล้วมันอยู่ในช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนพอดีมันก็เลยออกตรงไหนก็ได้ ออกใกล้ได้หมดเลยทุกทาง ยังไงออกเรเว
โอ้โห โอเค
ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ